ถ้าเอ่ยถึงสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงราย ทุกคนคงจะนึกถึงวัดร่องขุ่น สิงห์ปาร์คเชียงราย ภูชี้ฟ้า ดอยช้างใช่ไหมล่ะคะ แต่รู้ไหมว่าในจังหวัดเชียงรายมีสถานที่ท่องเที่ยวน่าสนใจมากมาย ซึ่งวันนี้จะพามารู้จักกับหมู่บ้านโป่งแดงเป็นที่แรก เวลามีนักท่องเที่ยวเข้ามาชมหมู่บ้านก็จะมีพ่อหลวงคำและทีมงานคอยต้อนรับเป็นอย่างดีเลยค่ะ ว้าว มีการแสดงด้วย สวยงามมากเลยค่ะ ข้าวควบเป็นข้าวที่ต้องอาศัยฝีมือในการปิ้งล่ะค่ะ วิธีสีข้าวของที่นี่ยังเป็นแบบโบราณ วิธีใช้คือการตำด้วยครกกระเดื่อง และการใช้กระด้งในการนำเปลือกออก ช่างเป็นภาพที่หายากแล้วในสมัยนี้ ว้าว หมดเวลากันแล้วก็ร่ำลากันละค่ะ สถานีต่อไปก็คือบ้านห้วยทรายขาว ซึ่งที่เรามาในวันนี้ก็คือน้ำพุร้อนห้วยทรายขาว ซึ่งเป็นบ่อน้ำพุร้อนแห่งเดียวในจังหวัดเชียงรายที่สามารถกินได้ เพราะมีธาตุกำมะถันต่ำ และยังเป็นน้ำแร่ที่ดีที่สุดในจังหวัดเชียงราย เริ่มแรกชุมชนได้มาตั้งถิ่นฐานเป็นหมู่บ้านใหม่ช่วงกรุงรัตนโกสินทร์ก่อนปี 2004 ถิ่นเดิมคือบ้านหลวงเหนือ อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ เหตุที่ย้ายมาคือเพราะที่ตั้งใหม่เป็นที่พักแรมของพ่อค้าเดินทางระหว่างอาณาจักรสยาม ผ่านล้านนาไปยังเชียงตุง 12 ปันนา มีทรัพยากรอุดมสมบูรณ์ทั้งน้ำตก บ่อน้ำร้อน ป่าไม้ ต่อมาผู้คนได้อพยพมาตั้งถิ่นฐาน และตั้งชื่อว่าหมู่บ้านห้วยทรายขาว เนื่องจากลำห้วยมีน้ำใสสะอาดและทรายสีขาว ระหว่างพักเบรกก็แช่น้ำร้อนกันสักหน่อยนะคะ น้ำแร่ธรรมชาตินี่มันดีจริงๆเลยค่ะทุกคน พอแช่น้ำร้อนกันเสร็จแล้วเราก็ไปต่อกันเลย ว้าว มาถึงก็มีสาวน้อยร้องเพลงให้ฟังด้วยค่ะ น่ารักและเสียงเพราะมากๆเลย เราต้องไปกันแล้วล่ะค่ะ จุดต่อไปเราต้องไปทานอาหารเที่ยงกันที่นั่นกัน อาหารมื้อเที่ยงคงต้องฝากท้องไว้กับชุมชนบ้านเหล่า สถานที่แห่งนี้เรียกว่าบ้านเฮินคำ เป็นคำบอกเล่าสืบกันมาว่าเมื่อปีพ.ศ. 2475 ได้มีราษฎรอพยพมาจากเมืองเชียงตุงและเมือง 12 ปันนา เรียกว่าไตเงี้ยวหรือไทยใหญ่ มาตั้งถิ่นฐานในพื้นที่หมู่บ้านที่เรียกว่าบ้านเหล่า และปัจจุบันนายสำราญแสนหลวง เป็นผู้ใหญ่บ้านที่นี่ค่ะ มาดูกันว่าวันนี้ชุมชนบ้านเหล่าทำอะไรให้เราทานกันบ้าง ระหว่างทานข้าวก็มีการแสดงของแม่ๆด้วยเป็นโชว์ที่สุดยอดจริงๆเลยค่ะ น่ารักมากๆเลย สถานที่ต่อไปที่พวกเราจะไปนั่นก็คือ บ้านห้วยซ่านดอนจันทร์ ก่อนจะไปดูกิจกรรมอะไรให้พวกเราได้ไปทำไปไหว้พระขอพรกันสักนิดดีกว่า วัดดงมะเฟืองขึ้นชื่อว่าหากใครได้มากราบไหว้สักการะแล้ว พรที่ท่านขอจะเป็นจริง รออะไรล่ะคะ รีบขอพรกันเร็ว ทั้งนี้ยังมีภาพศิลปะที่งดงาม โดยลูกศิษย์ของอาจารย์เฉลิมชัยโฆสิตพิพัฒน์และเนื่องจากเป็นวัดที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์แผ่นดินไหว ซึ่งในอดีตที่อำเภอแม่ลาวเป็นจุดศูนย์กลาง ตอนนี้ถึงเวลาไปร่วมกิจกรรมกับชุมชนแล้วล่ะค่ะ ตามมากันเลย ว่าแล้วก็หาที่นั่งกันเลยค่ะ พี่ๆที่นี่ให้พวกเราฝึกสมาธิด้วยการประดิษฐ์โคม ซึ่งโคมเป็นเอกลักษณ์ของชาวล้านนา โดยให้แสงสว่างโดยตรง และเป็นเครื่องบูชาเช่น แขวนบูชาพระพุทธรูป และสถานที่สำคัญในพิธีต่างๆ ได้เวลาไปต่อกันแล้วค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปยังบ้านแม่สลองกัน ทุกคนให้การต้อนรับเป็นกันเองสุดๆ ด้วยการดื่มน้ำไผ่ธรรมชาติ ดื่มให้ชื่นใจก่อนพิธีจะเริ่มในค่ำวันนี้ค่ะ พิธีใกล้เริ่มแล้วนะคะ พิธีนี้ชื่อว่าพิธีแห่ไม้ก๊ำสลี ตามความเชื่อของชาวพุทธต้นไม้ใหญ่มักมีเทวดาอารักษ์สิงสถิตอยู่ โดยเฉพาะต้นโพ ซึ่งนอกจากจะเป็นต้นไม้ใหญ่ที่ส่วนมากจะปลูกไว้ในวัดแล้ว ยังเป็นต้นไม้ในพุทธประวัติอีกด้วย ต้นโพเมื่อเจริญเติบโตก็จะมีกิ่งก้าน บางกิ่งโน้มเอียงจนเกรงว่าจะหักโค่น จึงมีคนนำไม้งามมาค้ำยันกิ่งไม้ไว้ ไม้งามนั้นเรียกว่าไม้ค้ำโพ หรือไม้ค้ำสลี และแล้วก็ถึงเวลาอาหารค่ำมื้อนี้กันแล้วค่ะ พร้อมการแสดงสล้อซอซึง ปิดท้ายสำหรับวันนี้แล้วล่ะค่ะ แล้วพบกันวันพรุ่งนี้ บ๊ายบาย